มาแล้วครับถึงแล้วครับ ทุ่งบัวแดง เพิ่งแยงตะวัน แดดกำลังดีเลยฮะช่วงนี้ เดี๋ยวจะพาเดิน ลงไปดูเขาเรียกว่าสะพานไม้ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ของทุ่งบัวแดงนะครับ ตอนบ่ายมันไม่บัวบัวไม่บานแล้ว บัวจะบานประมาณตอนสี่โมงเช้า ก่อนสี่โมงเช้านะฮะ อัตราค่าบริการกฎกติกาท่องเที่ยวบนสะพานไม้คนละสิบบาท ภายในเวลาที่กำหนด ใส่ไปเลยครับ ยี่สิบ สิบบาท ครับผมเดินไปดูกัน ไม่มีคนนะมีคนอยู่แต่ไม่มีคนเดินเพราะมันร้อน ไปสักครึ่งทางก็พอแล้ว เป็นสะพานไม้ โอ้นะฮะไกลๆมันมีคน ทาง เขาเรียกอะไรไม้หมอน ทางรถไฟ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ถือว่าสวยดีนะครับ ว่าจะเดินถึงไหม อู้นะไกลมากเลยนะ ลูกหูลูกตาเลย เดี๋ยวแพนก่อน ก็จะมีเรือเขาเรียกเรืออะไร กำจัดวัชพืชนะ จอด วัชพืชมันเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ถ้ามาตอนที่บัวบานก็จะสวยนะ มีคนยิงปลาด้วย เดี๋ยวเราเดินต่อ ประมาณ ร้อยห้าสิบเมตรได้มั้งจะมีที่พัก พักหนึ่ง มีเรือด้วยนะนี่ เดินเป็นเพื่อนครับ ผมมางวดก่อนงวดหนึ่ง น้ำมันขึ้นนะ ขึ้น